สนับสนุนข่าวโดย
ตอบโจทย์ทุกความต้องการด้านการเงินใช้ลิสซิ่งเงินด่วนสะดวกใช้
ก็พังทำมาเสียหายแล้วมันจะเอาผลประโยชน์ส่วนตัวไม่เห็นประโยชน์ส่วนรวมน้ำก็มันมาลดให้สักวันหนึ่ง
อ่า
ที่ฝุ่นเข้าบ้านทั้งวัน ก็ช่วยๆหน่อยที่ให้ทางการมาดูมั่งไม่ใช่ปล่อยปละละเลยแบบนี้ใช้ไม่ได้ ผมร้อยตรีสังวาลถนอมพ่วงรายงาน ขอเสนอตัวด้วยครับ
เออ ตอนนี้เดือดร้อน
เดือดร้อนให้มาช่วยเหลือให้มาดูแลมั่ง
กับฝุ่นเยอะไหมในในบ้านเยอะไหม
ฝุ่นละอองของเด็กก็เยอะ ในบ้านเยอะดิฝุ่น เข้าทั่วไปหมด
รถวิ่งเสียงดังรบกวน
อ่ารถวิ่งก็นั่นพอทุกแรงอยู่แล้วแต่เช้ามืดทุกวัน เอาให้หน่อยมาดูแลหน่อยถนนหนทางดูไม่ได้เลยเนี่ย
ฝากถึงผู้เกี่ยวข้อง
ผู้เกี่ยวข้องเนี่ยผู้ดูแลแม้ถึงว่า
อ่า
ผู้ว่าราชการจังหวัดก็ได้ให้ลงมาดูแลมั่ง
อ่า
ให้มาดูสารทุกข์ทุกดิบของประชาชนบางทีเคยโผล่หัวมาดูกันเลยเฮ้ย
ชาวบ้านสุดทน ได้รับความเดือดร้อนจากรถบรรทุกสิบล้อวิ่งผ่าน ชาวบ้านหมู่สาม ตำบลเสดียง อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ ร้องทุกข์ได้รับความเดือดร้อนอย่างหนัก เนื่องจากขณะนี้มีรถบรรทุกสิบล้อ บรรทุกดินวิ่งผ่าน ถนนสายบ้านไร่เหนือปากปู่ ทำให้ถนนที่ชาวบ้านใช้สัญจรไปมา ได้รับความเสียหายอย่างหนัก รถสิบล้อวิ่งด้วยความเร็ว ทำให้รถที่สวนทางเสียหลัก รถจักรยานยนต์ลื่นล้ม ลูกหลานได้รับบาดเจ็บ อีกทั้งสร้างมลพิษฝุ่นดินปลิวเข้าบ้านเรือนจำนวนมาก เกิดอาการทางเดินลมหายใจติดขัด ทั้งมลพิษด้านเสียงดัง สร้างความรำคาญ ลูกหลานไปมาโรงเรียนก็ลำบาก จึงอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ดูแลความเดือดร้อนของประชาชน